แต่ไปเอาคำใหญ่มันออกสื่อมันน่าเกลียด
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
นักชิมในตำนาน วันนี้เราจะมากินหมูกระทะกัน โดยเราจะเริ่มต้นด้วยวัตถุดิบของเรานะครับ ให้ สองเป็นคนแนะนำวัตถุดิบแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างวันนี้ เรามาดูในถาดนี้นะฮะ
วันนี้นะครับก็จะมีหมูสามชั้นสไลด์ครับแล้วก็มีสันคอ สไลด์แล้วก็จะมีเนื้อ โคขุนสไลด์นะครับ จะเป็นวัตถุดิบหลักของเราวันนี้
โคขุนเนี่ยมาจากที่ไหนฮะ
สำโรงครับ
อ๋อ นึกว่าญี่ปุ่น
เนาะอ๋อ ของไทยเรานี่เองเนี่ย
โอเคครับ ลำดับถัดมานะครับ เรามาดูซิวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างนะครับ
ก็มีกุ้งนะครับ มี ไส้กรอกมีปูอัด แล้วก็มีตับนะครับ แล้วก็จะมีไข่นะครับ มีแซลมอน มีมานิดหน่อยนะประมาณ ไม่ถึงครึ่งโลแล้วเพราะผมกินไปบ้างแล้ว
โอเคแล้วก็เราก็มีผักอยู่ไม่เยอะนะครับวันนี้
แล้วผักเราก็ ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยครับ
ส่วนผักเรานะครับ ก็จะมี ผักกาดขาว เห็ดเข็มทองนะครับ มีข้าวโพดอ่อน ผักบุ้งนะครับ ซึ่งอาจจะถูกบังด้วย ตั้งโอ ส่วน น้ำจิ้มเราใช้น้ำจิ้มอะไรฮะ
ติดลิขสิทธิ์เลยวะครับ ไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง
<laughs> โอเค เผื่อว่าในอนาคตไง เขาจะเป็นสปอนเซอร์เรา
ครับ
ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะกินแล้ว แต่ว่าเราจะมานั่งกินกันแค่นี้ก็ยังไงอยู่นะครับ ดังนั้นเรามีแขกรับเชิญมาร่วมกินกับเราด้วย แขกรับเชิญคนนั้นก็คือ Big Boss นะฮะ Big Boss นั้นเป็นใคร นะครับ
เขาทำอะไรเขามาทำไม ทำไมต้องกินวันนี้
นะครับ เรามาดูเลยดีกว่า เดี๋ยว Big Boss จะมาแล้วนะครับ
ปิ้ง
อันนี้ก็คือ Big Boss นะครับ เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ไหมฮะ เคยเห็นที่ไหนหรือเปล่า ในระหว่างที่เรากินกันเนี่ย เราก็จะมีการพูดคุยกันด้วยนะฮะว่า ช่อง Big Boss เนี่ยเป็นมายังไง
บอสก็ เกิดจากว่า ไปผ่าตัด หมอนรองกระดูกมา แต่ไม่เกี่ยว เกี่ยวอย่างนี้มาเกี่ยว <laughs> เกี่ยวก็คือว่า
ต้องดราม่าหน่อยไง
คือมันต้องนอนเดือนหนึ่งมันต้องนอนอยู่บนเตียงเดือนหนึ่งไม่สามารถลุกไปไหนได้
ต้องดราม่าแล้วจังหวะนี้ครับ เพลงต้องมาโอ้ยหาความรักความเมตตา
ก็เลย <laughs> ก็เลยคิดว่า1 เดือนนี้มันน่าจะสามารถมีประโยชน์จากการ ดู YouTube บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เลยสงสัยว่าเวลา เขาทำ YouTube นี่มันได้เงินกันยังไงเขาทำกันไปทำไมอะไรเงี้ย มันมีสามารถมีรายได้ที่สามารถ อยู่ได้นะอะไรเงี้ยก็ ทุกคนก็ไม่ต้องไปทำเลียนแบบใครก็ทำแบบ ที่เราอยากจะทำอ่ะที่เราอยากจะทำเป็นสไตล์เราอะไรเงี้ยแล้วมันก็คือบางทีมันก็สนุกด้วยแล้วมันก็อาจจะมีรายได้ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มทำ แล้วก็เลยเริ่มกิน
แล้วก็กินโชว์แบบในช่องตัวเองหน่อยดิฮะ
โอ้โห
นี่มันเพียงพอไหมตรงนั้นอ่ะเพียงพอไหมฮะ
มันจะไม่ค่อย มันไม่ค่อยถนัดอ่ะดิเรื่องกิน
ทุกทีต้องบอกว่าต้องกินแบบคำอะไรนะ
อ๋อเหรออ๋อได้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 
นี่ ร้อนๆนี่เขาเข้าปากเลยนะครับรอชมดูนะครับ
ลิ้นพองไม่กลัวนะครับกลัวไม่ได้กิน
โอ้ จะได้ดูชะงักชะงักไปครับ
ก็จัดไปคำเล็กๆ
อืม
นะครับ
จะไปเอาคำใหญ่มันออกสื่อมันน่าเกลียด
ครับก็ยังไง ก็ไปตามดูกันได้นะครับ Big Boss นะครับ เดี๋ยวจะมี
บอส Channel นะครับ
โลโก้ขึ้นให้ดู ตรงนี้หรือตรงนี้
อืม
หรือตรงนี้
อืม
หรือไม่ก็ตรงนู้น
หรืออาจจะไม่มีอะไรก็ได้อ๋อ ยาวเลยยาวไปถึงนู่น
อันนี้คืออัดอยู่ โอ้โห แหมเทรอบกล้องไปด้วย
จะไม่เห็นป้ายนะ ไม่รู้เลยว่าอะไรนะ
ครับ เราบอกว่านัดที่หวยอันนี้เข้มก็ได้
เกือบ30 ล้านคนนะ
ที่ดูเราอยู่นะครับต้องขอทานโทษนะครับอายุต่ำกว่า18คนมี ผู้ปกครองให้คำแนะนำ
หรืออย่าไปดูเลยดีกว่า ผู้ปกครองควรจะบอก
อืม
ให้ เด็กๆไปดูช่องวิบอส
ทำไมอ่ะ
ช่องก็ดี
ลอง
เห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดซื้อมาเนี่ย2 อันอ่ะ นี่คือเราจะกินสดกันเหรอ
นะก็อันนี้ก็กินสดทำที่นี้
ก็ใช่ไง
นี่วาซาบิ
อันนี้ก็ไปกินถูกกันมากพอ
เนี่ยเดี๋ยวเอาต้มกิน
นี่กินเมื่อกี้นี้พี่บอส
อ่ะไม่รู้ไม่เกี่ยว
ไม่ทันแล้ว
ไม่รู้เกี่ยว
ไม่ทันละ
โอ้ไม่ทันละ
เดี๋ยวนี้
ผิดแล้วเนี่ย
เบอร์สองยังไม่ยุ่ง
นี่เราก็ซื้อมาเทสนะฮะ ลองดูว่าอร่อยหรือเปล่า
ยี่ห้ออะไร
โอ้เราก็จะมีนะครับถ้าใครเคยดู
รสเลิศ
คลิปที่
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเลิศ
คลิปแรกของนักชิมในตำนานนะครับก็จะมี
สองสี
ขนมนะครับวันนี้เราก็จะมาลองกันอีกรอบหนึ่งครับ
ตามนั้นนะ
ขนมไหว้พระจันทร์นะครับ
น้ำจิ้ม
อ๋อไม่ใช่นะครับ
อันนั้นยี่ห้อเดียวกันไหม
ขนมเปี๊ยะนะครับ
ยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าคนละสี เป็นอะไรที่
แพ็กเกจเขาก็ใช้ได้นะ
เฮ้ยแกะไงเนี่ยฮะเรียบร้อยดึงผิดแล้วเนี่ย
ทำมาเพื่ออะไรเนี่ย
กะดึงขึ้นเหมือนกันนะแล้วก็หลุดไป
เอาไป แค่นี้แหละแง่งนี้มีเพื่ออะไรเนี่ย
ไม่แล้ว
แล้วเราจะกินยังไงกันเดี๋ยวนะ
ใครเป็นคนออกแบบโทรมาเดี๋ยว
เดี๋ยวเบอร์ต่อเบอร์ตรงมาที่นี่เลยนะฮะตรงข้อความข้างล่างตรงนี้
เขาทำมาเพื่ออะไรเนี่ย
เปิดไม่ได้แล้วสองหาทางเอาออกหน่อยสิ
อ้าวเร็วเร็วเร็ว
อ๋อนี่ไงโอ้งัดธรรมดา
อ้าวเหรอ ไม่ธรรมดา
โอ้ไม่ได้มีอะไรเลยนี่โอ้ตายแล้ว
แล้วไอ้ที่เงี้ยเมื่อกี้ทำไง
ดึงขว้าง
เปิดธรรมดาเลย
เดี๋ยวว่าน็อต
เนี่ยคือฝาปิดธรรมดาเลยเนี่ย
เราก็ต้องถามว่าดึงขว้างไปว่าอะไรครับ
ยังไงวะ
นี่ไงตรงที่งัดออกเนี่ย เนี่ยเปิดธรรมดาเลย ไม่มีอะไรเลย
เอาเหรอเขาใช้นี่เป็นตัวล็อกเหรอ
แง่งทำมาเพื่ออะไรเนี่ย อันนี้คือน้ำจิ้ม ซีฟู้ดอ๋อนี่เป็นพริกแดง ไม่เลิก สีเขียวเนี่ย ดูเข้าท่ากว่า
อืม
สีนี่ เราเมานี่เอามาจิ้มไปในสังขยาใบเตยไม่ได้เนี่ยคายมา ดูเนี่ย
อาจจะเป็นน้ำจิ้มสังขยาใบเตยนะครับ
เราต้องจิ้มเยอะๆหน่อยนะ
ถ้าจิ้มน้อยครับ
มันจะร้อนนะ
อ๋อ
ว้า เดี๋ยวดีกว่า
แล้วแดงแดง
แดงมันเป็นแดงหรือหมูตัวผู้ไงถ้าเป็นตัวเมียแดงแดงแล้วหมูตัวเมียน่าจะ
อ๋อ มันเลยคาวนะ
มันน่าจะดีกว่านี้
อ๋อ
อ่ะนักชิมลองเลย
กำลังหิวเลย
สีเขียวมันมีความหอมด้วย
อืม
นะ
ใช่ใช่ รู้สึกได้
ใช่ไหมมันต่างกันแบบชัดเจนเลยนะ
อืม
อันนี้มัน ไม่รู้ว่าสูตรเดียวกันหรือเปล่าไม่จริงๆมันน่าจะต่างกันแค่ มันควรจะต่างกันแค่สีพริกนะแต่ว่าอันนี้คือ
ตับเนี่ยความคาวไม่ค่อยมีแล้ว
กลิ่นมะนาวมันก็ ดีกว่านะ แล้วมันหอมกว่า
เพราะพี่ล้างอย่างดี
วันนั้นที่ ถ่ายคลิป กุ้งอบเลยก็ยะต่ายสะพานสี่
ได้ส่งวัตถุดิบมาให้
ส่ง มาให้
โอ้โห
ดีเลยทีเดียวมันเป็นไซส์ขวดแบบก็ถือว่ากำลังดีสำหรับน้ำจิ้มนะเพราะถ้ามันเป็นขวดใหญ่บางทีเรา น้ำจิ้มเราไม่ได้ใช้เยอะเลย
กินคนเดียวไม่หมด
น้ำจิ้มมันก็แค่เป็นส่วนประกอบใช่ไหมก็ไซส์มันก็กำลังดี ก็รสชาติดี เพราะว่าเจ๊ต่ายบอกว่าไม่ได้ใส่น้ำเปล่าเลย
อืม
มะนาวแท้
คั้นเองกับมือ
ใช่
เห็นบอก มะนาวแท้ทีไรเปิดขวดทุกทีเลยนะ
อ๋อ
เปิดขวดหนีทุกทีเลย
ใช่ใช่ คั้นแล้วก็ใส่ขวดไว้
ใช่แม่มันเป็นอย่างนั้นครับ
คิดในมุมที่ดีเลยนะ
แต่ซีนมันอย่างดีเลยนะ
โอ้โหแต่ว่าสยามวายครับ
เอามีดกดนี่หน่อย
แพ็กเกจจิ้งเขาดีครับ
เอามีดกดตรงขอบๆเนี้ยแก๊กแก๊กแก๊กจะได้หมุนได้
ใครที่อยากจะไปซื้อสบายนะครับ
เออ ไม่ใช่ช่องนี้ไม่ใช่ช่อง
นักชิมในตำนานสามารถที่จะแนะนำได้นะครับในราคาโรงงานนะครับ
หมายถึงว่าถ้าจะสร้างโรงงานน่ะเหรอ
อ๋อไม่ครับไปอุดหนุนซื้อสบายนะครับ
ก็คือถ้าซื้อทั่วไปสมมุติ100 บาท
ครับ
อันนี้เขาจะ
ถ้าแนะนำในราคาโรงงาน
อ๋อ
120
เราลอง
แนะนำเพื่อ
อ๋อ มีวาซาบิยังไม่ได้แกะนะ มีไหม
นะครับนะครับผมจะวาซาบด้วยครับ
เนี่ย วาซาบไป
อืม
มา
อีกาหมกขนาดโอ้คนละช่องครับคนละช่อง
กินที่ปากขึ้นที่หัวแล้วเนาะ ชิมยังสองสีอ่ะ
ผ่าน
แต่วันนั้นดู EP ทดลองก็ เจ๊จูนบางทีก็ทำหน้าที่ได้ดีนะ
เบื้องหลังนี่ยังหา
มันทุลักทุเลทุก นั้นแหละ ถ้าเราได้มุมกล้องตามที่ต้องการนะรับรองว่ามันต้องทุลักทุเลก่อนได้ภาพ
คลิปนี้ก็จะเป็นการทดสอบไมค์ของเราด้วยนะครับเพิ่งซื้อไมค์มาใหม่
อืม
จะดูระยะเวลา
ทำไมถึงไม่ลดราคาก่อนหน้านี้
ว่า เวลาเราไปออกนอกสถานที่เนี่ย มันจะสามารถใช้งาน ได้นานแค่ไหน
นั่นก็คือวันนี้เราซื้อใช้ไมค์ของ โอเมก้าบูมเอ็กใช่ไหม ก็คือเป็น2ไมค์ นะ 2 ไมค์สำหรับ
ของไมค์สำหรับ ไอซี
ใช้กับมือถือ เดี๋ยวเราต้องไปลองฟังเสียงดูอีกทีหนึง ว่าเป็นยังไงนะ
ก็ตอนนี้เราก็กินมาได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับน่าจะประมาณเศษ1/4ของท้องนะฮะ
ซึ่งหรอแค่นั้นเองเหรอ แค่นั้นเหรอ
โอเคถ้ายังไงก็ วันนี้เดี๋ยวผมต้อง ขออนุญาต ไปกินต่อนะฮะแต่ว่า ก่อนที่เราจะปิดคลิปในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานของนักชิมในตำนานแล้วก็ Big Boss ด้วยนะครับฝากไว้ติดตามกันด้วย
ถ้าใครอยากรู้ว่าวัตถุดิบนี้
นะครับ
ได้ซื้อมาที่ไหนบ้าง โปรดชมคลิปต่อไปครับ
โอเคครับ
เราจะมา ไล่กันเลยว่าวัตถุดิบนี้เราจัดจากที่ไหนมาบ้าง
ส่วนผมก็กินกันเลย
<laughs> โอเคนะครับงั้น เราขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม